วันที่สิบกันยายน สองห้าหกห้า สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็จะมาอัดคลิปเรื่องเส้นทางท้าทายสำหรับสว อี พี ที่สามสิบแปด หัวข้อเรื่อง แนวโน้มของภัยพิบัติ ความเป็นมานะครับทำไมถึงอยากจะพูดเรื่องนี้เพราะว่าความจริงแล้วล่ะอยากจะพูดมานานแล้วล่ะ แต่ว่า เอ่อ มันยังไม่เกิดขึ้นจริงยังไม่แนวโน้มมันยังไม่ชัดเจนนะครับ ก็เลยคิดว่าเอาไว้ใกล้ๆแล้วก็จะพูดอีกทีหนึ่งนะครับ แต่คราวนี้มันก็เริ่มเห็นอะไรชัดเจนขึ้นนะเพราะอะไรล่ะเพราะว่า <laughs> บ้านลุงน้ำท่วม <laughs> เดือดร้อนนะสิครับ <laughs> ก็เลยเอ่ออยากจะพูดเรื่องภัยพิบัตินะเพราะว่า เอ่อ น้ำมันน้ำก็ท่วมบ้านแล้วนะเออ ต่อไปมันจะมีอะไรขึ้นมาอีกก็ไม่รู้แต่ว่าน้ำท่วมแล้วมันก็ไม่ค่อยจะลงมันไม่เหมือนแต่แต่ก่อนนี่นะ แต่ก่อนนู้นน้ำท่วมบ้านลุงมันก็ลง ประมาณสักฝนหยุดตกประมาณ สองสาม ชั่วโมงน้ำก็ลงแล้วนะ ตอนนี้ฝนหยุดตกกันเป็นครึ่งค่อนวันน้ำก็ ก็ยังไม่ลงนะครับ พอตกออกมาตกซ้ำอีกปล่อยๆมันก็ท่วมอีกทำนองนี้นะลุงก็ว่ามันผิดปกติ นะครับ ก็เลยอยากจะมาพูดเรื่องนี้เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์นะเพราะลุงก็หาข้อมูลตามมีตามเกิดของลุงอะนะครับ เอ่อลองมาแลกเปลี่ยนความรู้กันดู ว่าใครมีอะไรข้อมูลดีๆก็ลองมาแชร์กันดูนะครับ สำหรับแนวโน้มภัยพิบัติ เริ่มเรื่องเลยนะครับ ของลุงเนี่ยแยกออกเป็นสามลักษณะนะ อันแรกเนี่ยคือภัยพิบัติภายในนะภัยพิบัติภายในภายในสังคมเราคือภายในประเทศภายในประเทศเนี่ย อันนี้ก็เกิดจากการกระทำของของคนเนี่ยแหละนะครับ การกระทำของคน ซึ่งก็มีหลายระดับนะ ในระดับภาคของส่วนรวมแล้วเนี่ยนะครับระดับสาธารณะเนี่ย ก็เกิดเนื่องจากความอ่อนแอของสังคมตามแนวคิดของลุงนะ สังคมเนี่ยมันไม่เหมือนแต่ก่อน นะครับสังคมเนี่ยคนมันไม่ค่อยจะรักสามัคคีกันนะ เออ มีความแปลกแยกทางความคิดอันนี้ก็เข้าใจได้แหละเพราะว่าข่าวสารมันเยอะนะสื่อสารออนไลน์ก็มีมากขึ้น ต่างคนก็ต่างคิดทำนองนี้นะ นะอันนี้ความอ่อนแอของสังคมนะลุงก็สรุปไว้เป็นสามประเด็นนะ อันแรกคือเรื่องเศรษฐกิจหมายถึงเศรษฐกิจภายในครัวเรือนนะครับอ่าอันนี้อันนี้ใช่นะครับเพราะว่า สถานภาพความเป็นหนี้ในครัวเรือนเนี่ยสูง นะครับสูงมากรู้สึกเท่าที่จำได้ว่าประมาณเฉลี่ยแล้วก็ ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า สี่ห้า แสนบาทต่อครัวเรือนนะอันนี้อันนี้ไม่รู้ตัวเลขนี้จะเปลี่ยนหรือยังนะครับเป็นตัวเลขที่ลุงจำได้เมื่อประมาณสักปีที่แล้วนะ ทำนองนี้นะครับ เอ่อไม่รู้ใครเป็นหนี้ใครกันเยอะแยะขนาดนั้น <laughs> ถ้าลุงเป็นหนี้สี่ห้าแสนบาทลุงก็ กลุ้มใจเหมือนกันนะเพราะว่าจะหาเงินมาใช้ตอนนี้ก็มันก็ไม่ได้ นะ คือเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเรื่องหนึ่งนะทำให้แต่ละคนเนี่ยก็ มีผลต่อข้อสองนะเกิดความเห็นแก่ตัวขึ้นมาก็คือเอาตัวรอดอ่ะเป็นธรรมชาติลุงไม่ได้ตำหนินะคนเห็นแก่ตัวเพราะว่าความยากจนลุงไม่ได้ไม่ได้ คิดว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าเป็นลุงเองลุงก็ต้องคิดอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าทำยังไงก็ได้ก็ได้ให้ให้เราอยู่รอดได้เพราะว่าเศรษฐกิจมันรัดตัวนะครับ ก็ช่วยไม่ได้ที่มันจะต้องเห็นแก่ตัว เพราะถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวเราจะไปช่วยเหลือคนอื่นมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ <laughs> ทำนองนี้เป็นต้นนะ อย่างเรานั่งเครื่องบินไปครับคู่มือความปลอดภัยเขาจะบอกเลยว่าให้ก่อนจะช่วยเด็กอ่ะช่วยตัวเองซะก่อนนะเออทำนองนี้เอาตัวเองให้รอดแล้วไปช่วยเด็ก <laughs> ทำนองนี้มันมีอยู่ในในเป็นแมนนวลอ่ะไปเปิดดูหลังพนักพิงอ่ะนะครับ อ่าแล้วก็ข้อต่อไปนะคือขาดความรู้ความเข้าใจ ในการเข้าถึงความความจริงนะ การที่ประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วขาดความรู้ความเข้าใจในการเข้าถึงความจริงอ่ะก็เป็นเหยื่อของ ของใครอ่ะ พ่อค้าแม่ค้านะที่ฉลาดในการที่จะเอาเปรียบใช่ไหมครับผู้บริโภคนี่ข้อแรกนะข้อสองก็คือว่าผู้บริหารบ้านเมืองตั้งแต่ตั้งแต่นักการเมืองท้องถิ่นไปจนถึงนักการเมืองระดับชาติอันนี้ก็ ก็อาศัยประชาชนเป็นฐานเสียงนั่นแหละก็โกหกกันไปวันๆหนึ่งให้มันอยู่ได้ นะ สร้างสร้างภาพลักษณ์ยังไงก็ได้ให้ให้ประชาชนชอบนะครับเมื่อชอบแล้วก็ก็จะมองข้ามข้อบกพร่อง ของนักการเมืองนั้นนั้นไปได้ในระดับหนึ่งนะแต่มาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันทุกอย่างมันไม่ดีขึ้นเนี่ยประชาชนก็จะเริ่มตาสว่างใช่ไหมครับ แต่ว่ากว่าจะตาสว่างนั้นก็ เอ่อ <laughs> น้ำร้อนมันก็สุกเหมือนตบก้มอ่าเหมือนเหมือนกบอ่ะกบอยู่ในหม้อต้มอ่ะนะกว่าจะรู้ตัวน้ำร้อนมันก็มันก็ร้อนมากแล้วอ่ะจะหนีก็คงจะไม่ทันเลยแล้วก็ผิวหนังบวมบวมพองทำนองนี้นะครับก็เดือดร้อนกันละ นี่คือความอ่อนแอของสังคมนะนี่ประเด็นแรก ประเด็นที่สองเนี่ยมันเกิดจาก สมรรถนะของผู้นำหรือผู้บริหารองค์กรหรือหน่วยงาน สาธารณะเช่นเทศบาลนะครับเทศบาลก็มีเทศบาลตำบลเทศบาล เมืองนะเทศบาลนครต่างๆพวกนี้นะ เทศบาลเมืองก็เป็นระดับระดับอะไรระดับจังหวัดหรือ หรืออำเภอใหญ่ๆนะ เทศบาลนครก็เป็นระดับจังหวัดจังหวัดใหญ่ๆทำนองนี้เป็นต้นนะ สมรรถนะเขาผู้บริหารเขาไปถึงไหนก็แสดงออกทางผลงานของเขาละคือที่ไหนน้ำท่วมประจำแล้วก็ ต้องไปแจกถุงยังชีพกันบ่อยๆนั้นก็แสดงสะท้อนถึงสมรรถนะของผู้บริหารองค์กรนั้นๆนะครับ ก็ประชาชนก็ต้องต้องเข้าใจด้วยนะว่าทำไม ประชาชนถึงเดือดร้อนไม่ไม่มีที่สิ้นสุดนะต้องมารับถุงยังชีพกันทุกปีต่างๆไอ้ไอ้น้ำท่วมกระท่วมซ้ำซากแต่รับคนประชาชนส่วนใหญ่ที่เขาใช้รถใช้ถนนหรือว่าผ่านไปใน ท้องที่นั้นๆนะเขาก็รู้ว่าปัญหามันเกิดจากตรงไหนนะ เอออย่างลุงเนี่ยลุงเคยไปอ่านในเว็บอ่าเว็บเพจในใน Facebook นะของ เอ่อบางบางเพจที่เขารายงานสภาพจราจรติดขัดนะครับลุงก็เข้าไปติดตามดู ก็มีน้ำท่วมแถวแถวนั่นแหละ อ่าบ้านไผ่ขอนแก่นอะไรเนี่ยกลายเป็นว่าคนที่เขาเข้ามาโพสต์เขารู้สาเหตุว่าน้ำมันท่วมจากอะไรแล้วเขาก็บอกว่าไอ้จุดเนี้ยที่มันเป็นคอขวดน้ำมันไม่ไหลเนี่ย ทำไมนะถึงเอ่อ เอ่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมทางหลวงหรือเทศบาลนี่ทำไม ไม่ไม่ทำรางระบายน้ำรูระบายน้ำให้มันน้ำไหลคล่องๆมันจะได้ไม่ท่วมทำนองนี้นะอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะลุงก็ไปอ่านดูในเพจเขาอีกทีหนึ่งก็ก็ถ้าจริงตามนี้ก็แปลว่านั่นแหละขึ้นอยู่กับสมรรถนะนะครับสมรรถนะนี่มันหมายรวมถึงว่าการทำงานอย่างมีประสิทธิผลนะ ประสิทธิผลคือ ดู the right thing คือทำในสิ่งที่มันถูกต้องทำในสิ่งที่ควรทำนะครับ มาพร้อมๆกับดู the thing right คือเมื่อทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ทำสิ่งนั้นน่ะให้มันถูกวิธีการให้มันถูกหลักวิทยาศาสตร์เรียกว่าประสิทธิภาพ นะครับทำนองนี้มันต้องมีสองอย่างนะมีทั้งประสิทธิผลคือทำทำในสิ่งที่ควรทำจากลำดับความสำคัญของงานแล้วก็ทำนะ แล้วก็ทำงานนั้นๆด้วยความถูกต้อง ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับมันจะได้ผลที่รวดเร็ว มีผลเสียหายน้อย นะหรือมีดีเฟกต์มีข้อบกผิดพลาดน้อยอันนี้ก็เรียกว่าทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมันต้องไปควบคู่กันแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยประสิทธิผลเนี่ยหรือ effectiveness เนี่ยมันอยู่ในลำดับที่สูงกว่า efficiency หรือประสิทธิภาพนะครับ เราก็มักจะเน้นกันตรงเรื่องประสิทธิภาพแต่เราไม่ดูว่า ผู้บริหารของเราเนี่ยเขาทำงานได้ตรงประเด็นหรือเปล่า ประสิทธิภาพมันถ้าเป็นคำพังเพย ในในภาษาจีนนะ เขาเหมือนก็คือคนทำงานเร็วอ่ะพูดง่ายเสร็จเร็วทำงานเร็ว แต่ว่าถ้ามันโง่เนี่ยนะปราชญ์จีนเขาบอกว่าเอาพวกนี้ไปประหารชีวิตให้หมดเลยเพราะขยันแล้วโง่นี่มันเป็นภัยนะขยันแล้วโง่โง่แล้วไม่ต้องทำอะไรยังดีกว่านะแต่โง่แล้วไปขยันทำงานเนี่ย อันนี้เสียหายนะครับก็ทำนองนี้เป็นต้นนะโอเคนะ ประการ ประการที่สำคัญที่ลุงอยากจะชี้คือว่าการป้องกันภัยพิบัติเนื่องจากการกระทำของคนเนี่ยนะ เช่นตัวอย่างเช่นน้ำท่วมการป้องกันน้ำท่วมเนี่ย ให้ให้มองปัญหาที่มองไม่เห็นด้วยนะ การที่จะมองปัญหาที่เรามองไม่เห็นในอนาคตการเนี่ยมันต้องอาศัยวิสัยทัศน์ ปัญหาที่มองไม่เห็นนั่นเรียกว่า unforeseeable problem นะครับอันนี้คนจะแก้แก้ไขตรงนี้ได้นะต้องเป็นคนที่มีสติปัญญานะครับไม่ใช่แต่ว่าหาเสียงกันไปเป็นวันหนึ่งนู่นนี่นั่นแต่ต้องบอกให้รู้เลยว่า จะแก้ปัญหายังไงไม่ให้มันเกิดซ้ำซ้อนได้นะครับ ก็นั่นแหละเอาไปคิดดูประชาชนก็จะได้เลือกผู้บริหารที่มันถูกต้องนะครับไม่ใช่เลือกเพราะว่าถูกใจเขาเขาพูดเพราะเขาพูดดีต่างๆนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าเขาทำงาน ก็อย่างนั้นงั้นละทำนองนี้ <laughs> ไม่ได้ต่างกับคนก่อนก่อนหน้านี้สักสักเท่าไหร่ทำนองนี้นะครับเอาไปคิดดูนะโอเคแล้วก็ สุดท้ายเลยประการสุดท้ายเลยนะก็รูปแบบของการบริหารจัดการองค์กรหรือสังคมนะหรือเอ่อภายในประเทศเนี่ยถ้ามันเป็นระบบประชาธิปไตยเนี่ยอันนี้อันนี้จะแก้ไขได้ง่ายเพราะว่าหลายคนก็มีสิทธิ์มีเสียงสามารถแสดงความคิดเห็นได้ใช่ไหม ทาง รัฐบาลก็รับความคิดเห็นนั้นไป เอาเอาเข้าไป ขบคิดร่วมกันว่าจะแก้ปัญหายังไงทำนองนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ถ้าเป็นระบบเผด็จการอันนี้เราคงพูดมากไม่ได้นะ พูดมากปั๊บอาจจะถูกฟ้องร้องหาว่าทำให้เกิดความแตกแยกบ้างนะครับเสนอข่าวสารที่เป็นเท็จบ้างอะไรอะไรทำนองนี้สารพัดร้อยแปด ก็จะเห็นว่ามันก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบของการบริหารจัดการด้วยนะการบริหารจัดการที่เป็นประชาธิปไตยก็จะลด ระดับของภัยพิบัติภายในได้ตรงนี้ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นระบบอื่นนะที่ไม่ฟังเสียงประชาชนเลยเนี่ยมันก็เลยตามเลยไม่มีใครเบรกไงนะครับไม่มีใครเบรกก็ลงเหวเวลาเขานำลงเหวก็ลงทั้งขบวนนั่นแหละครับ ไม่ต้องเบรกกันละ <laughs> ทำนองนี้เป็นต้นนะอืม เอาแล้วนะครับหัวข้อที่สองนี่มันเกิดจากภัยภายนอกภัยธรรมชาติจากภัยภายนอกนะ ก็ได้แก่อันแรกคือฝนฟ้าเนี่ย ฝนฟ้าที่มันตกตกหนักผิดปกติเนื่องจากพายุเข้าเรื่องต่างพายุนี่มันก็ส่วนมากแล้วมันจะไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะ มันเกิดจากใน ประเทศเพื่อนบ้านในทะเลสาธารณะเช่นในทะเลอันดามันหรือในทะเลแปซิฟิก แถวแถวฟิลิปปินส์นะครับแถวแถว ญี่ปุ่นทำนองเนี้ยนะทำนองเนี้ยแต่ว่ามันมีผลกระทบไงสำหรับประเทศไทยด้วยก็เรียกว่าเป็นภัยธรรมชาติจากภัยภายนอกนะครับ ตัวนี้นี่ เท่าที่ลุงติดตามสังเกตดูมันระยะหลังๆนี่มันรุนแรงขึ้นนะ ถี่ขึ้นรุนแรงขึ้นยาวนานขึ้นนะไอ้แรงก็แรงจัดไอ้ฝนตกก็ตกซะชุกเลยต่างๆหนาวก็หนาวร้อนก็ร้อนต่างๆนะมันมันสุดขั้วมันเป็น สภาพภูมิอากาศที่สุดขั้วมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็สรุปแล้วว่ามันมาจากสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยมันมันเปลี่ยนนะเราเรารู้ได้ยังไงแล้วก็ไปดูในแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า บราทัสนะของของอเมริกาเขามีอยู่นะตรงเนี้ยนะ พิมพ์เข้าไปใน Google คำว่า magnetosphere นะทำนองเนี้ยเรา เราก็จะเห็นหรือไม่ก็พิมพ์ว่า NASA magnetosphere ก็ได้ นะครับ ไปดูมันมีให้ search เยอะแยะเลยให้ไปดู กล้องนะ นะครับ Stereo เอช หนึ่ง เอช สอง อ่า คอ คอ A คอ B คอหนึ่ง คอสองอะไรพวกนี้นะเยอะแยะไปหมดก็เป็นอันว่า สนามแม่เหล็กโลกมันถูกโจมตีจาก ลมสุริยะของดวงอาทิตย์เนี่ย ระยะหลังมันรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นนะครับ solar cycle ทุกยี่สิบสี่ปีหรือมันก็จะเพี้ยนไปหมดแล้วล่ะนะครับมันก็มันมันถี่ขึ้นนะครับบางทีมันก็เงียบสงบ บางทีมันก็ รุนแรงนะครับบางทีกระแสลมสุริยะมันต่ำมากนะมันต่ำผิดปกตินะครับบางทีมันก็ขึ้นสูงมากถึงสี่ร้อยอะไรนะกิโลเมตร per per sec อะลุงไม่แน่ใจนะว่าจำถูกหรือเปล่าก็มีนะทำนองนี้เป็นต้นนะมันมันขึ้นลงลงนะมัน fluctuate มันมันมันไม่นิ่งนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มีส่งผลนะต่อสนามแม่เหล็กโลกนะเมื่อสนามแม่เหล็กโลกแปรปรวนแล้วเนี่ยนะครับสภาพดินฟ้าอากาศภายในหรือธาตุสี่ภายในในโลกเนี่ยมันก็แปรปรวนตามไปด้วยนะ ตัวอย่างเช่นว่าท้องฟ้าซึ่งมีประจุของ สนามไฟฟ้ามากนะครับ เป็นท้องฟ้าจะมีเมฆเป็นสีเป็นสีรุ้งๆอ่ะคล้ายเปลือกหอยอะไรเปลือกหอยนางรมเหรอ <laughs> มีหลายสี <laughs> บางทีก็เป็นคลื่นๆอย่างนั้นนะอันนั้นก็มันเชื่อมโยงกับการ การจะเกิดแผ่นดินไหวในอนาคตนะตรงนี้เป็นต้นนะก็ทำให้เราเห็นได้นะครับ แต่บางทีมันก็ไม่ได้ว่ามันจะต้องเกิดทุกครั้งนะมันก็เป็นแนวโน้มเท่านั้นเองนะครับ ข้อต่อไปนะการเอียงส่ายของโลกเนี่ยทำให้เกิดกระแส jet stream เปลี่ยนแปลงไปคำว่า jet stream เนี่ยหมายถึงกระแส ลมแล้วก็กระแสกระแสน้ำส่วนมากจะเป็นกระแสลมนะ ที่พัดผ่านพื้นผิวโลกเนี่ยนะครับ คือเดิมทีสมมุติว่าอย่างนี้นะ ก็ ไม่กลุ่มกลุ่มฝนเนี่ยมันเคยพาดผ่านภาคใต้ใช่ไหมครับภาคใต้นะ สมัยประมาณลุงอยู่ภาคใต้ หลายสิบปีก่อนนู้นนะนะฝนตกห้าวันไม่หยุดตะคุณตากผ้าไม่แห้งนะครับตอนนี้ไอ้ไอ้กลุ่มฝน กลุ่มเนี้ยมันอาจจะพาดผ่านแถวแถวภาคกลางหรือแถวภาคเหนือก็ได้นะนั่นคือกระแสลมหรือ jet stream มันเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากแกนโลกมันมันส่ายเอียงไงนะครับมันส่ายเอียง ทำนองนี้เป็นต้นนะการที่แกนโลกส่ายเอียงเนี่ยรู้ได้ยังไงอะนะครับก็ให้เราสังเกตตำแหน่งดวงอาทิตย์ขึ้นลงสิว่ามันเป็นเป็นปกติไหม สำหรับคนที่ไม่เคยดูดวงอาทิตย์เลยนะลุงขอแนะนำให้ดูดวงอาทิตย์นะ ดวงส่วนดวงดวงจันทร์นั้นน่ะไม่ต้องดูก็ได้นะเพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยเมื่อ มันก็ โคจรไปพร้อมๆกับโลกอ่ะนะครับความความเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์ตำแหน่งดวงจันทร์เนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนเท่ากับตำแหน่งดวงอาทิตย์นะทำนองนี้เป็นต้นนะครับ เราก็จะพบเลยว่าลุงสังเกตมาหลายปีแล้วล่ะ ไอ้แกนแกนของโลกมันส่ายเอียงเนี่ยมันเป็นมานานแล้วล่ะ นะครับ การที่มันส่ายเอียงเช่นนี้เนี่ยก็ทำให้กระแสน้ำอุ่น กระแสน้ำเย็นมันเปลี่ยนวิธีการหรือแนวการเคลื่อนไหวของมันนะครับฤดูกาลนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรมันขึ้นอยู่กับการไหลวนของกระแสน้ำอุ่นขึ้นไปหากระแสน้ำเย็นแล้วกระแสน้ำเย็นมันก็ไหลข้างล่างลงมาที่เส้นศูนย์สูตรแล้วมันจะร้อนขึ้นแล้วก็ไหลข้างบนลงไปหาทางเขตอบอุ่นหรือเขตหนาวใช่ไหมมันสลับกันอย่างเงี้ย พอว่ากระแสแกนโลกเอียงมันก็ทำให้การไหลวนของกระแสน้ำพวกนี้เปลี่ยนแปลงไปนะ ทรัพยากรพวกการประมงพวกปลาหรือพวก สาหร่ายไอ้สาหร่ายก็ดีนะพวกไอ้ปะการังก็ดีนี่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ดูจากข่าวที่เป็นปรากฏในในหน้าหนังสือพิมพ์หรือในหน้าของ YouTube Google ทั่วไปนะข่าวในโซเชียลนะมันก็จะมีเรื่องนี้มีบางทีมี ปลาวาฬมาเกยตื้นปลาโลมามาเกยตื้น ตะไคร่ไม่ใช่ปะการังนะครับตายกันยกยกชายหาดเดี๋ยวก็มีนะทำนองนี้เป็นต้นนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าอิทธิพล ของดวงดาวข้างๆดวงอาทิตย์ ก๊วนโลกแตกสากลน่ะพวกฝรั่งเขาเรียกว่านีเมซิส นีเมซิสนี่ก็คือพระอาทิตย์คู่แฝดของพระอาทิตย์เรานะคือระบบ สุริยะจักรวาลของเราเนี่ยเป็นระบบ bisolar system นะ bi แปลว่าสองนะ เออโอเคโซล่าคือดวงอาทิตย์สองดวง เรามีดวงอาทิตย์สองดวงเนี่ยโคจรเป็นวงรีนะครับนานๆทีมันก็จะมาเข้าหากันใช่ไหมครับทำนองนี้เป็นต้นตามระยะเวลาของมันนะแต่ลุงสังเกตดูระยะหลังเนี่ยมันกลายเป็นว่าดวงอาทิตย์ทั้งสองดวงมันโคจรรอบวนรอบซึ่งกันและกันนะดวงหนึ่งใหญ่ดวงหนึ่งเล็กอ่ะ เอ่อ อันนี้ ลุงติดตามมาประมาณสิบปีแล้วแล้วมันก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่า ไอ้ดวงอาทิตย์ที่โคจร ดวงอาทิตย์แปลกปลอมอ่ะที่เขาเรียกกันว่านีเมซิสอ่ะบางคนก็เรียกว่านิบิรูต่างๆพวกนี้นะ บางคนก็เรียกว่า Planet X อย่างเงี้ยนะแต่แต่ลุงก็ใช้คำว่านีเมซิสเพราะว่ามันชื่อมันชื่อวิชาการมากกว่านิบิรูเนี่ยเป็นจริงแล้วเป็นดาวบริวารของนีเมซิสเท่านั้นเองนะ อ่าเป็นส่วนหนึ่งของนีเมซิส นีเมซิสก็คือพระอาทิตย์คู่แฝดของดวงอาทิตย์เราเนี่ย มันโคจรรอบซึ่งกันและกัน นะว่าความร้อนมันก็มหาศาลเวลาดาวสองดวงเนี่ยมันโคจรเข้าหากันเนี่ยนะมันก็เกิด เขาเรียกว่าอะไร ปฏิสัมพันธ์ใช่ไหมครับหรือ interaction นะระหว่างดวงดาวต่อดวงดาวนะครับ ก็มีการระเบิดตูมตามขึ้นมาก็คือเกิด solar flare การระเบิดนะครับในดวงอาทิตย์อย่างมหาศาลเลยทำนองนี้เป็นต้นนะ อันนี้เป็นเหตุให้ solar cycle หรือวงรอบสุริยะ ของ <coughs> ดวงอาทิตย์เนี่ยจากเดิมมันเท่าไหร่นะมันยี่สิบสี่ปีเหรอมันก็เพี้ยนไปหมดละตอนนี้นะมันคาดเดาไม่ได้นะครับอ่านะนะอันนี้เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ซึ่งคนที่สนใจก็สามารถที่จะรับทราบได้ประมาณ ปี สองพัน นะคศสองพัน นี่มัน สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ปีมาแล้วเนี่ยแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ย ยังเป็นแสงสีเหลืองนะ คือ cosmic light เนี่ยหรือ cosmic ray เนี่ย cosmic แปลว่า จากแสงจากจักรวาลนะ ทำนองนี้เป็นต้นนะครับ มันจะมีแสงปกติแล้วเป็นแสงสีเหลืองๆ นะครับแต่ตอนนี้มันเป็นแสงจ้า ความเข้มข้นของแสงหรือหรือภูมิแสงเนี่ยมันจะจ้ามากสูงกว่า แสงเดิมเนี่ยเยอะซึ่งเป็นแสงสีเหลืองนะสมมุติว่าแสงสีเหลืองนี่เป็นแสงของหลอดไฟฟ้าที่เราเรียกว่า warm warm white สีเหลืองๆนะ ตอนนี้มันเป็น daylight ไปแล้วอะ <laughs> daylight นี่คืออุณหภูมิที่ดวงอาทิตย์เนี่ยสูงมากนะครับมันก็มีผลต่อสภาวะโลกร้อนของบ้านเราใช่ไหมล่ะนะครับนั่นละนะครับ ทำให้ระดับน้ำแข็งน้ำแข็งมีโอกาสที่จะละลายได้เร็วขึ้นนะ มันไม่เป็นไปตามหลักการคำนวณของ นักวิทยาศาสตร์บนโลกอะที่ว่าที่บอกว่าน้ำแข็งจะละลายหมดโลกในเจ็ดสิบปีอาจ ก็มีแว่วๆมาในบางกลุ่มกลุ่มกวนโลกแตกสากลบอกมันไม่ใช่เจ็ดสิบปีหรอกมันภายในเนี่ย สี่ห้า ปีมันละลายหมดแล้ว <laughs> ทำตรงนี้เป็นต้นนะโอเคแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเราก็ติดตามดูเราติดตามดูเนี่ยจากตอนนี้นะพฤติกรรมการตกของฝนเนี่ยมันมันจะตกเข้มข้นนะตกแบบเทกระจาดเลยมันเอาสาดน้ำลงมาที่พื้นดินอ่ะตกทีนี่เกิด เกิดการท่วมเลยนะเอ่อ flooding เลยนะแล้วก็บางทีมันไม่ตกมันก็ไม่ตกเลยนะร้อนแห้งแล้งไปหมดเลยตามทำนองนี้นะครับก็คือภาวะอากาศสุดขั้วนะครับ ข้อที่สามเนี่ยนะครับคุณลุงจะพูดถึงเรื่องภัยสงครามนะ ภัยสงครามเนี่ยมันเกิดจาก เกิดจากอะไรล่ะครับก็คือกิเลสคนนั่นแหละนะครับแต่แต่เป็นกิเลสคนที่เป็นคนชั้นนำของประเทศต่างๆทำนองนี้เป็นต้นนะอยากจะได้ อยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์จะได้ก็ไปลุกลานเขาไปทำสงครามกับเขาไปเบียดเบียนเขานะ มันก็มีการต่อสู้เป็นเรื่องปกตินะครับก็แต่ว่า ถ้าถ้าประเทศประชาธิปไตยทะเลาะกับประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนจะเดือดร้อนน้อยนะเพราะว่าเป้าหมายทางทหารเนี่ยเขาจะไม่ลงที่ประชาชน นะเขาจะมุ่งหมายไปที่ทหารโดยเฉพาะทหารต่อทหารแต่ถ้าเป็นลัทธิเผด็จการทำสงคราม ซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยหรือไม่ก็ลัทธิเผด็จการทำสงครามกับประชาธิปไตยเนี่ย อันนี้ลงที่ประชาชนนะครับ คือการทำลายองคาพยพหรือ infrastructure ของบ้านเมืองพังหมดเลยโรงพยาบาลโรงเรียนนะครับถนนหนทางเครื่องโรงไฟฟ้าเนี่ย ระเบิดหมดนะ ซุปเปอร์มาร์เก็ต <laughs> บ้านจัดสรรนี่ไปหมดเลยนะเขาไม่เลือกเป้าหมายแต่ถ้าถามก็ว่าทำไมทิ้งทิ้งระเบิดเปะปะยิงปืนใหญ่สิบห้าอย่างนั้นล่อนจรวดไปไม่มีกำหนดการกำหนดเป้าหมายเลยเหรอเขาก็จะอ้างว่าไอ้ตรงนั้นล่ะที่เขายิงไปเนี่ยมันเป็นที่ตั้งของทหารแล้วก็พูดกันอย่างนั้นล่ะนะครับพูดกันอย่างนั้นไม่มีฮิริโอโอตปะนะครับก็เป็นเรื่องของเนี่ยแหละ เอ่อเป็นการที่การทำสงครามที่ไม่มี ไม่มีกฎเกณฑ์ที่แน่นอนและ นับวันจะเลวร้ายไปยิ่งขึ้นนะนี่ลุงก็แว่วๆตัวอย่างที่ลุงติดตามอยู่ขณะนี้คือสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซีย ระยะนี้ในเดือนกันยายนเนี่ย รัสเซียเขาเพลี่ยงพล้ำนะติดตามจากกระแสข่าวเลยนะ ถูกยึดฐานที่มั่นไปเยอะความจริงฐานที่มั่นเนี่ยรัสเซียก็ไปไปลุกลานเข้ามาอีกทีไปยึดยูเครนเข้ามานะครับยูเครนเข้ามาตีโต้กลับก็สูญเสียที่มั่นไปหลาย หลายที่นะครับ เอ่อจนกระทั่งถึงขนาดที่ว่า รัสเซียขู่ว่าจะเอา เอา <coughs> นิวเคลียร์ขนาดเล็กเนี่ย เขาเรียกว่านิวเคลียร์ทางยุทธวิธีนะครับเอาไปใส่ในลูกปืนใหญ่แล้วยิงเข้าไปแล้วมันไปตกที่ไหนก็แล้วแต่บรรลัยไววอดหมดแล้วครับ <laughs> มันเป็นระเบิดนิวเคลียร์ขนาดย่อมๆมานะครับเอามาใช้กับยูเครนนะทำนองนี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็นที่กังวลนะสำหรับยูเครนเองแล้วก็สำหรับประเทศเนโตซึ่งเป็นพันธมิตรกับยูเครน ว่าถ้ารัสเซียเขาใช้จริงเนี่ยลุงก็ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าทางเนโตเนี่ย หรือสหรัฐเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้รัสเซียทำอย่างนี้หรอกนะครับก็คงมีมาตรการที่จะ ตอบโต้นะครับ ไอ้มาตรการที่จะตอบโต้เนี่ยมันก็เป็น นิวเคลียร์ก็ต้อง ดับด้วยนิวเคลียร์ใช่ไหมครับคือไม่ใช่รัสเซียประเทศเดียวที่มี ลูกระเบิดนิวเคลียร์ยุทธวิธีขนาดเล็กนะเนโต้แล้วก็สหรัฐก็มี <laughs> นะครับก็บันตอนนี้มันก็จะต้องอย่างโต้ตอบกันด้วยนิวเคลียร์ขนาดเล็กไปไปมามันกลายเป็นนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ตอนนั้นแล้วมันจบ นะครับก็อย่าอย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็จะเห็นผลเนี่ยนะครับเห็นผลก็ภายในรู้ว่าภายในสิ้นปีเนี่ย ถ้ารัสเซียต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้อย่างหมดรูปคือไม่มีทางที่ทำจะทำสงคราม แบบกำจัดจำกัดเขตได้ ไม่มีทางชนะเนี่ยต้องเสียฐานที่มั่นหรือแม้กระทั่งเสียไครเมียให้ให้แก่ คืนไปให้แก่ยูเครนอย่าลืมว่าไครเมียเนี่ยรัสเซียก็ไปยึดยูเครนเข้ามานะยึดมาสิบปีแล้วล่ะ ถ้ายูเครนก็เขาทำสงครามยึดไครเมียคืนได้รัสเซียก็จะโวยวายแล้วก็จะยอมรับไม่ได้ ก็อาจจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นในพื้นในภูมิภาคของยูเครนก่อนนะ แล้วก็เมื่อรัสเซียใช้นิวเคลียร์ลูกแรกลงไปแล้วไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กลูกใหญ่ก็ตามแต่ ลูกที่สองที่สามนี่มันก็จะโตะมันจะมาในฝั่งของ ทางเนโต้นะ <laughs> เพราะตอนนี้สหรัฐเขาเอา บี ห้าสิบสอง เนี่ยเอา bomber บี ห้าสิบสอง เนี่ยนะครับไปไว้ที่โปแลนด์แล้วล่ะแล้วพรมแดนโปแลนด์มันติดอยู่กับรัสเซียนะครับ แล้วไอ้ไอ้ บี ห้าสิบสอง ไอ้ bomber เนี่ย มันบรรทุกลูกจรวดนิวเคลียร์ยุทธวิธีได้เป็นสิบสิบลูกเลยนะ <laughs> อ่ะถ้ามันปล่อยลงมาจากไอ้ตัวเครื่องบินเนี่ยนะครับระดับ ห้าหมื่น ฟุตเนี่ยมองไม่เห็นไม่เห็นเครื่องบินนะจรวดก็ยิงไม่ถึงเนี่ยนะอืมน่าคิดนะครับมันจะเหลืออะไรล่ะในภูมิภาคส่วนส่วนนี้นะครับแม้ทั้งรัสเซียเองเมืองที่ติดกับรัสเซียเองเช่นเมืองเบลโกรอดก็จะราบคาบนะราบเป็นหน้ากองแต่ลุงเป็นห่วงเนี่ยโรงไฟฟ้านะอะไรนะที่ที่นิวที่รัสเซียยึดไปนะซาโปอะไรเงี้ยนะจำชื่อไม่ได้แล้วเขาบอกว่าเป็นโรงไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในในยุโรป ถ้ามันโดนลูกหลงของลูกระเบิดนิวเคลียร์ยุทธวิธีเข้าไปลูกเดียวเนี่ยดูไม่จืดเลยคุณโลกทั้งโลกนี้เปลี่ยนไปเลยนะครับก็อย่าคิดว่าอย่าคิดว่ามันจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะลุงว่าหาทางที่ว่าศึกษาเรื่องนี้ให้ดีๆนะครับแล้วก็เตรียมหนทางทางหนีทีไล่ว่าเตรียมแผนสำรองไว้แล้วล่ะถ้าน้ำท่วมกรุงเทพน้ำขังยาวนานนะเพราะว่าความไม่เอาไหนของบุคลากรในการที่จะระบายน้ำนะครับแล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าทำให้เราเนี่ยออกจากกรุงเทพถ้าเราอยู่กรุงเทพไม่ได้เราก็ไม่ควรจะอยู่นะเช่นว่าน้ำมันขังจนกลายเป็นน้ำเน่านะหรือไม่ก็พอฝนตกเทน้ำท่วมเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยไม่สามารถจะอยู่ได้เพราะมันเดือดร้อนนะนะครับก็ทำให้เราต้องผันตัวเองออกมานอกนอกกรุงเทพนะทีนี้ถ้าหากว่าสมมติว่านะแค่สมมติเอาถ้าถ้าหากว่าเราออกมาแล้วนะครับน้ำมันท่วมอีกรอบหนึ่งนะแต่นี่ท่วมหนักเลยฝนตกกันทีสี่ห้าวันเนี่ยดูไม่จืดนะจะออกไม่ได้นะครับพอออกไม่ได้ปั๊บสมมติว่านะต่อไปอีก สมมติว่าสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้นไอ้โรงไฟฟ้าน่ะซาโปริเซียเออจำได้ละที่รัสเซียยึดไปอ่ะก็มันเกิดระเบิดขึ้นมาเพราะไปโดนลูกหลงของลูกระเบิดนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ที่รบกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะตอนนี้ละคุณนะคุณก็ออกจากประเทศไม่ได้ด้วยเพราะน้ำมันท่วมใช่ไหมนะครับแล้วคุณก็ต้องรอรับกัมมันตภาพรังสีที่มากับบรรยากาศนะออกไปก็ช้าไปแล้วล่ะนะออกไปก็ไปทำอะไรไม่ได้ออกไปตั้งรับที่ไหนเหรอจะไปอยู่ที่ไหนมันก็ไม่มีที่จะจะให้อยู่ใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำการเกษตรกรรมเราไม่ใช่เจ้าของพื้นที่เราไม่มีบ้านหลังที่สองที่สามที่จะให้อยู่นะครับคิดดูดีๆนะแล้วบางคนบอกเอ้ยไม่เป็นไรอย่างมากแค่ตายเอาที่ว่าตายเนี่ยนะพูดนะพูดได้แต่พอจะตายจริงๆแล้วเนี่ยทำใจได้ไหมนะเอาง่ายๆแค่นี้ดูก่อนนะชีวิตคนเราเนี่ยมันต้องคนรักชีวิตอย่างนั้นแหละถ้าเราหายใจต่อได้อีกแม้กระทั่งหนึ่งนาทีเราก็อยากจะหายใจต่อใช่ไหมเออไม่มีใครอยากจะตายตอนนี้หรอกครับลุงไม่เชื่อหรอกว่าคนที่พูดว่าไม่เป็นไร ตายก็ช่างมันนะถึงคราวตายก็ต้องตายแล้วก็งอมืองอเท้าไม่ทำอะไรเลยลุงไม่เชื่อว่าเขาจะไม่ดิ้นรนขวนขวายเมื่อภัยมาถึงนะครับ อันนี้ก็ฝากให้คิดก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่ไม่ประมาทนะแล้วก็ศึกษาแนวโน้มของภัยพิบัติเนี่ยนะ ตามที่ลุงว่ามาเนี่ย ตามหน้าเว็บต่างๆในใน YouTube เนี่ย แล้วก็คิดบ้างเผื่อขาดเผื่อเหลือบ้างถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นมาวันใดเนี่ย เราจะมีทางหนีทีไล่อย่างไงเตรียมแผนสำรองอย่างไรบ้างไหมทำนองนี้เป็นต้นนะครับ ก็ เอาละครับไม่พูดมากแล้วล่ะ ขอความเจริญความสุขสวัสดีในธรรมจงมีแก่ทุกท่าน สวัสดีครับ